สวัสดีครับ นำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ เกมสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด วันนี้สุพรรณบุรีครับ จะเปิดบ้านเจอกับโปลิศเทโร มีคุณยิ่งรักรักสุวรรณและผมชลพัฒน์กลิ่นดอกไม้ทำหน้าที่เป็นทีมผู้บรรยายครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือเกมนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลครับ สุพรรณบุรีอันดับที่ เก้า นะครับต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโร
เริ่มนะครับ สุพรรณบุรีได้เล่นก่อนนะครับ เจ้าบ้านบุกจากซ้ายไปขวาครับ อยู่ สัญชัยเปิดมา อาเรอันโดร เอาเลยครับ อาเรอันโดรหันหน้าได้ อาเรอันโดรใช้ตัวบัง อาเรอันโดร อาเรอันโดรออกขวาโดนบัง สัญชัยเตะอัดลูกนี้ อาเรอันโดรใช้ความใหญ่เบียดลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์ก็อาเรอันโดรเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ เซฟต้องเคลียร์ไปก่อนครับ จังหวะชุลมุนหน้าประตู
โอ้โห เปิดเกมมานี่ สองนาทีเศษๆนะครับ สุพรรณบุรีมาดุเลยครับ
เปิดมาครับจิรวัฒน์ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แล้วจะโดนสวนครับโปลิศเทโร โอ้ลูกนี้เกรกเกรกมีพื้นที่จะผ่านวสันต์ไหมเอาละครับเกรกมาได้มีโอกาสได้ล่อเป้าแล้วครับเกรกยิงลูกนี้ติดแพทริกเดโต้โอ้โหใช้ความเร็วกระชากมาไกลนะครับแข็งแรงมากๆ
ความเร็วนี่วสันต์เอาไม่อยู่ครับเกรกแต่ว่าจังหวะสุดท้ายต้องชมแพทริกเรโต้ที่ออกมาบังได้ดีด้วยแหละครับ
เอาละครับ กสิเดชเปิดมาเสาสองได้มงลูกนี้เอาตรงตัวของประสิทธิ์ จังหวะรู้กันแล้วนะครับธินกรครับได้มง จิรวัฒน์เปิดครับ โอ้หลอกยิงเสาไกลลูกนี้ชนคานโอ้เกือบไปครับแล้วมีจังหวะซ้ำลูกนี้กสิเดชยิงไม่ดีโดนสวนมาบ้าง
นี่ครับดูปั่น บอล น่าจะปลายมือนะครับนิดเดียว เนี่ยครับโดนคานครับโอ้โห
ดวลกับชุมพลฟิลิเป้เข้าขวาเปิดเข้ามาลูกนี้อาเลอันโดรออกมาแล้วแพทริกไรเชลเข้าซ้ายบรรจงปั่นแล้วฉลับเข้าไปแล้วครับโอ้โห แพทริกไรเชลอีกแล้ว นัดที่แล้วยิงสองนะครับนัดนี้ยิงอีกหนึ่งประตูในช่วงท้ายครึ่งแรก
บอลจากซ้ายนะครับให้ขวางมาเอเลียเอนโดให้ดีมากครับแล้วดึงหลบเข้าซ้ายแล้วซัดฉลับครับบอลลูกนี้ไปโดนกระดกพลนะครับ แล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูไป
อ้าวผู้ตัดสินเป่าจบเกมครึ่งแรกแล้วนะครับ เป็นเจ้าบ้านที่ออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จิรวัฒน์จะเปิด เปิดเข้ามาลูกนี้ได้มงเปลี่ยนทางแล้วปัดในทีมซ้ำลูกนี้ยังไม่ได้ซ้ำจอจอไม่เหลือครับอาเลฟ กองหลังเติมเกมบุกขึ้นมาครับทำประตูให้สุพรรณออกนำเป็น สองศูนย์ แล้ว
บอลจากฟรีคิกนะครับเปิดมาโหม่งจังหวะแรกนี่ก็น่าจะได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าจังหวะซ้ำอีกทีหนึ่งเอเลฟครับสุดท้ายเนี่ยบอลไปจบที่เอเลฟนะครับ โหม่งก่อนนะครับ แพทริกไรเชลโหม่งก่อนแล้วก็ฟิลิเป้จะซ้ำลูกนี้บอลไปเข้าทางของ นี่ครับฟิลิเป้ซ้ำติดบล็อกแต่ว่าไรเชลนี่ต้องบอกว่าใช้เข่าตีเข้าไปเลยครับ
ปั่นลูกนี้รับหลุดแล้วจังหวะซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โห นี่แหละครับบอลยิงแล้วมันตกพื้นมีโอกาสหลุดแบบนี้อยู่แล้วนะครับจ้องซ้ำอยู่แล้วครับได้ประตูที่สามสำหรับสุพรรณบุรี
ธีรวัฒน์นะครับฟรีคิกระยะไกลมากครับ บอลมันไปถึงประสิทธิ์รับหลุดแล้วก็มีโชควิ่งเข้าซ้ำไม่เหลือเลยครับ เนี่ยครับยืนอยู่คนเดียวโล่งๆด้วยครับ
ปานเดชาปานเดชารอเพื่อนขยับ เปิดมาอาเลอันโดได้ตั้งป้อมยิงลูกนี้โอ้โหไปกันใหญ่เลยครับ สี่ศูนย์ แล้ว
เอาจนได้ครับเอเรียนโดครับ จังหวะของปานเดชาครับให้ไปทางขวานะครับมีโชคหักกลับมาแล้วคนเดียวโล่งๆเลยครับ มีเวลาเยอะเลยยิงเนี่ยติดประสิทธิ์ก่อนนะครับแต่ว่ามันติด บริเวณขาที่มันก็ไปไหนก็ไม่ได้แล้วครับบอลกลิ้งเข้าประตูไป
ตัดเข้าขวาเปิดเข้ามาได้จับอาเลอันโดลูกนี้โอ้โห เกือบได้ลูกห้าครับ
จังหวะเน่งๆเลยครับ
จำนวนผู้ชมในวันนี้
โอ้แต่ว่ายังติดบล็อกนะครับลูกนี้เอเรียนโดยังจบไม่ได้ครับ
ชิงเล่นก่อนได้ด้วยมาอีกแล้วครับลูกนี้ให้อาเลอันโดรไม่มีธงอาเลโดแตะยกมาแล้วไม่ตรงครับโอ้โห ไม่ล้ำหน้านะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ยกธงเกือบได้อีกลูกแล้ว ฟิลิเป้โดนกับเอกชัยฟิลิเป้เปิดเข้ามาข้างในมงเช็ดลูกนี้ได้ยิงแล้วครับล็อกเข้าซ้ายแล้วโอดหลบมาสองแล้วโอ้โหลูกนี้หลบสองแล้วยิงครับ ได้อีกลูกหนึ่งเป็น ห้าศูนย์ ไปแล้ว
มุดเข้าไปจนได้ครับ สกอร์ไปไกลเลยครับห้าประตูต่อศูนย์ครับ ตัวใหญ่แต่ว่าลูกนี้นี่เห็นสเต็ปคล่องของเขามากเลยนะครับหลบนพพลหลบชุมพลแล้วก็ยิงลูกนี้ โอ้ นี่ครับดูสเต็ปเกี่ยวบอลครับขวาซ้ายแล้วก็ยิงลูกนี้
ก็หมดเวลาครับ
เลฟเฟอรี่ผู้ตัดสินในสนามเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
เป็นเจ้าบ้านที่วันนี้ท็อปฟอร์มเหลือเกินนะครับ มากับฝนจริงๆ เอาชนะโปลิศเทโรไป
ครบเก้าสิบนาทีเจ้าถิ่นสุพรรณ
ห้าประตูต่อศูนย์ครับ
รุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงล้ำประวัติศาสตร์แหล่งปราชญ์ศิลปินภาษาถิ่นชวนฟังนะครับ